ไอการร้องเพลงในผับตอนนี้มันยังมีปัญหาเรื่องของบุหรี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีนะคะก็มีน้อยลง
แล้วของโบกี้มันโดนเหมือนมันทำมาที่แบบว่ามันจะกระทบเส้นเสียงถ้าบางที
โอ้ยจริงๆเป็นอย่างนั้นมันตลอดระยะเวลาชีวิตนักร้องเลยค่ะก็คือ
อืม
ทุกครั้งที่มีคนสูบบุหรี่หรือสูบพอร์ตหรือทำอะไรก็ตามที่มันเป็นการเผาไหม้หรือเป็นควันแม้กระทั่ง smoke เนี่ยแหละ smoke ก็จะต้องแบบมีรูปแบบที่มันถูกต้องสำหรับการหายใจของคนจริงๆซึ่งหนูก็เป็นคน
อืมอืม
sensitive มากๆแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าแบบหนูก็ไม่กล้าที่จะเรื่องมากนึกออกไหมหนูก็จะรู้สึกว่าเอ้ยบางทีเขาก็สูบก็สิทธิ์ของเขาเขาจะทำอะไรก็สิทธิ์ของเขาแต่ว่า ด้วยความที่เราร้องทุกวันน่ะ สมมุติว่าเราเจอบุหรี่ไปวันหนึ่งบุหรี่บุหรี่พอร์ตพอร์ตเอยวันต่อมาถ้ามันป่วยอ่ะมันจะป่วย เป็นระยะเวลาอย่างต่ำคือ1 เดือน
อืม
แปลว่าหนูต้องหยุดงาน1 เดือนแปลว่างานทั้งหมดที่มันอยู่ใน1
อืม
เดือนหนูต้องเลื่อนหมดที่เป็นงานเกี่ยวกับเสียงแล้วพอมันเลื่อนปุ๊บถ้ามันเกิดคนที่ไม่มีความรับผิดชอบมันดูดมาสูบในตรงที่มันไม่ควรสูบอีกอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนเดิมคือ บอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นการที่หนึ่งคือมันเป็นความรับผิดชอบ สองคือมันไม่ใช่แค่หนูแพ้หรือไม่แพ้แต่จริงๆแล้ว ก็ควรสูบในที่ที่จัดไว้ให้ซึ่งหนูเองดันเป็นคนแบบ sensitive เรื่องนี้แล้วดันเป็นเครื่องดนตรีเราดันเป็นคอเราอีกเมื่อมันเข้าจมูกมันก็แพ้ถึงจมูกถึงตาแล้วมันก็ลงถึงคอจนได้สุดท้ายเสียงก็มีปัญหามันก็จะกลายเป็นว่าหนูก็ต้องยกเลิก cancel งานอะไรบ่อยๆเพราะหนูมีปัญหาเกี่ยวกับเสียงซึ่งมีผลมาจากควันใช่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ มีมาตรการของทีมก็ค่อนข้างคิดว่าค่อนข้างโอเคมากๆทั้งในเรื่องแบบไม่ว่าจะเป็นงานประเภทไหนก็ตามก็จะมีมาตรการว่า จะให้เซ็นสัญญาไว้ก่อนเลยว่าห้ามทำอันนี้ห้ามสูบบุหรี่ห้ามทำอันนี้ในระหว่างที่กำลังแสดง
อันนี้คือทุกงานที่เรา
ใช่ค่ะก็คือต้องเซ็นรับทราบว่า ถ้าเกิดว่ามีควันใดๆเกิดขึ้นน่ะมีสิทธิ์ที่จะหยุดโชว์ได้เลยเพราะ
โอ้
ว่าจริงๆหนูก็ไม่ได้อยากจะแบบมีความเรื่องมากถูกไหมแต่ว่ามันเป็นอนาคตของไม่ใช่หนูคนเดียวมันเป็นของทีมงานด้วยที่แบบว่าหนูหยุดวันหนึ่งทุกคนก็จะต้อง
หยุดงานไม่มีงานให้
พังกันหมด ใช่ซึ่งนั่นแหละควันแบบว่าบุหรี่มือสองจากใครไม่รู้ที่มามันก็ทำอาจจะทำร้ายเราได้ซึ่งจริงๆมันไม่ได้ทำร้ายแค่หนูมันอาจจะทำร้ายคนรอบข้างที่เขาก็ไม่ได้สูบด้วยแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ตัวหรือเขาอาจจะไม่ได้
อืม
sensitive แบบหนูซึ่งหนูเป็นนักร้องไงต้องใช้คอหนูรู้ตัวอยู่แล้ว แต่ว่านั่นแหละปัญหาก็ถูกแก้ด้วยการที่แบบเซ็นสัญญาก่อนเลยถ้าร้านไหนก็รับทราบก่อนนะว่าต้องเป็นแบบนี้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 ถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็รับทราบกันว่าเราสามารถหยุดโชว์ได้ตลอด
เคยมีเหตุการณ์ต้องหยุดโชว์หรือยังหลังจากที่มีคน
จริงๆยังไม่เคยนะคะเพราะที่ผ่านมาก็จะมีการเคลียร์ได้ตลอดต่อให้มีคนไม่น่ารักเราก็จะพูดออกเวทีเลยซึ่งตอนแรกหนูก็กังวลนะว่าหนูจะดูเป็นนักร้องเรื่องมากไหมที่แบบว่าเฮ้ยก็จะสูบแล้วทำไมแต่หนูก็รู้สึกว่า มันไม่ได้แล้วอะถ้าเกิดว่า ยังจะทำอาชีพนี้ต่อด้วยที่การมีคนไม่เคารพอะเราขอไม่เล่นนะตรงจุดนั้นละกันแปลว่า
อืมอืม
เรา งานเรามันก็ต้องเคารพในอาชีพนิดนึงส่วนไหนที่มันถูกเป็นการแบบทำสัญญาไว้แล้วเราก็ควรจะต้องทำตาม
อืม
แต่ เคก็ให้ความร่วมมือดี
ใช่เพราะว่าถ้าร้านไหนไม่แบบหรือว่าในที่ไหนที่เขาไม่ได้สะดวกจริงๆหรือแบบเราก็เลือกได้เราก็เลือกว่าจะแบบเออ ไม่รับดีกว่าใช่แต่ว่า นั่นแหละถ้าอยากก็ อยากนิดนึงให้เกียรติคนรอบข้าง
จริงๆเมื่อกี้เราบอกว่าความ sensitive เส้นเสียงเรามันเคยมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไหมอ่ะ
อืมนับไม่ถ้วนเลยค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นช่วงปีก่อนๆอาจจะเห็นว่ามันจะมีช่วงที่โบลางานเยอะมากๆลาแล้วลาอีกลาร้านนี้ซ้ำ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 ทุกอย่างเกิดจากควันหมดเลยค่ะเกิดจากสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ของทางเรา
อ่า
เพราะว่าเราจะไปบอกว่าอ่ะหยุดสูบหยุดสูบกลายเป็นทุกคนมันก็โวยวายกันไปหมด ซึ่งตอนนี้เราก็คือตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยก็คือสัญญามาเลยว่า คุณโอเคไหมถ้าเกิดว่าศิลปินคนนี้ไปแล้วคุณจะ ห้ามคนสูบได้ไหมอะไรแบบนี้ค่ะ หรือในจุดที่สูบก็จัดไว้ให้ ที่เป็นที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเรามีสัญญาอย่างนี้ไปทางร้านเขาเข้าใจในสิ่งที่เราขอลงไปไหม
เรียกว่าส่วนใหญ่ก็มักจะเข้าใจแต่ก็มีส่วนที่ไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นเหมือนกันว่าเอ้าสูบนิดเดียวมันไกลกันจะทำไมอีกอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็ ทางเราก็ไม่ได้อยากให้อะไรแบบนี้เป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าต้องบอกเลยว่าทุกครั้งที่มันมีควันแล้วถ้ามันเข้ามาจริงๆอ่ะหนูไอทันทีแล้วมันไอแล้วมันหยุดไม่ได้เลยทำให้แบบว่าการโชว์จากที่เราเตรียมมา100อ่ะมันกลายเป็นแบบ10%แล้วเริ่มกลายเป็นติดลบแล้วก็กลายเป็นว่าเราไอตลอดโชว์มันก็รู้สึกว่า อย่างนั้นอ่ะมันก็จะไม่คุ้มค่าจ้างของร้านหรือเปล่า เพราะว่าร้านเองก็อยากให้ร้านก็รับ
อืม
condition ได้ว่านักร้องคนนี้ก็มี แพ้ตรงนี้จริงๆเออนั่นแหละตอนแรกหนูก็คิดว่าหนู แบบเราก็เครียดเรื่องนี้ว่าเราดูแบบเราดูเรื่องเยอะหรือเปล่าแต่ว่าก็แพ้จริง
เรื่องมาก ก็เลยทำให้เห็นว่าแพ้จริง
เออ ก็ลองดูดดูเดี๋ยวก็แพ้เลยไอเลย
<laughs>
ใช่แล้วแบบแต่ว่าก็มีเหตุการณ์ตลกแบบว่ามีแบบผัดกะเพราผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนู ก็คิดมันไม่ใช่บุหรี่อะไรวะหนูก็ขึ้นมาโบกี้สวัสดีค่ะโบกี้ไลออนค่ะ สุดท้ายเลยแล้วก็ไอตลอดเลยแล้วหนูก็ไม่ทราบใครมาผัดกะเพราอะไรตรงนี้คะเนี่ย แหมกะเพราอ่ะคนปกติไปร้านตามสั่งทุกคนไอหมดเลยแล้วนักร้อง
เออมันต้องจาม
สุดท้าย ไอไม่หยุดเลยค่ะสวยมาก
เอ้า